ห้า ปีครับ ในโปรเจกต์ปลดหนี้ ผมและครอบครัวเนี่ยสร้างรายได้ไป แปดสิบ กว่าล้านบาท จ่ายภาษีถูกต้อง ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายถูกต้องหนี้เน่าของผมที่ผมตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจนี้คือ สี่ ล้าน รวมถึงปัญหาที่ภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้ง ผมผ่านมันไปได้ยังไง จากโปรเจกต์ปลดหนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมยศจันทนะเสวีครับ ก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งครับ เหมือนชาวบ้านทั่วๆไปที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ก็เกิดความผิดพลาดในการทำธุรกิจ ด้วยความที่มั่นใจในตัวเองมากไปหน่อยฮะ ธุรกิจเจ๊ง ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมานะครับ ไม่ไม่ได้พูดถึงหนี้สินที่เป็นบ้านเป็นรถอะไรพวกนี้นะ นี่คือเงินนอกระบบเลยนะ จนต้องเขียนเช็คค้ำให้กับทางเจ้าของเงินกู้ แต่ผมก็มีบัญชีแบ็คลิสต์ครับ ผมไม่สามารถที่จะซื้อเช็คได้ด้วยตัวเอง ก็เลยใช้เช็คของภรรยา เขียนเช็คไป ยี่สิบ กว่าใบนะครับ มันมันเด้งตั้งแต่ใบแรกเลย จนเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมแล้วนะ ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีขึ้นศาล ภรรยาเนี่ยจะต้องติดคุกด้วยข้อหาคดีเช็คเด้ง ถูกตัดสินคดีเรียบร้อยแล้วเขาให้เวลาในการที่จะประนีประนอมอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณจ่ายเงินก้อนนี้ได้ในวันที่เท่านี้เป็นประนีประนอมหน้าศาลนะครับอตอนนั้นมันมีปัญหาเข้ามาเยอะครับ ประเดประดังเข้ามาทั้งไปกู้มาแล้วก็ต้องจ่ายดอกซึ่งก็ไม่มี แล้วก็ภรรยาที่กำลังจะติดคุก ปัญหามันลาม เราไม่มีรายได้ เพราะธุรกิจที่เราเราทำไปนะมันเจ๊งนึกออกไหม มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เงินจะใช้ในบ้านก็ไม่มี ค่าบ้านก็ไม่ไม่มี ค่ารถก็ไม่มี คือเวลามันมีปัญหาทุกคน ไม่รู้แม่งนัดกันมาหรือเปล่านะฮะ มันมาพร้อมๆกันหมดเลย ไอตอนไม่มีปัญหาชีวิตก็ชิลดี ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง ผมผมไม่ได้เลือกเส้นทางการเป็นพนักงานประจำหรือเป็นพ่อค้าอะไรนะครับ ผมเป็นนักธุรกิจเปิดบริษัทของตนเอง ปัญหามันรุมเร้าเข้ามาครับ ถึงขนาดที่ต้องเอาลูกเนี่ยออกจากโรงเรียน เพราะว่าไม่มีค่าเทอมให้คนโต drop เพื่อที่จะได้มีเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวไปจ่ายให้กับคนเล็ก อาหารการกินที่บ้านก็ก็คนไม่มีตังค์นะครับ ทุกอย่างมันแย่หมดอะเอาเป็นว่าตอนนั้นมันแย่หมดอะจนถึงขนาดที่เหมือนที่หลายๆคนรู้แหละว่าเวลาเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย บางครั้งเราก็คิดสั้นเนาะ เออก็ก็คิดสั้นมันก็วนเวียนอยู่ในหัวว่าเกิดมาแล้วมันทำไมชีวิตต้องยากลำบากขนาดนี้ กูจะสุขสบายไม่ได้เหรอ กูจะประสบความสำเร็จไม่ได้เหรอ ก็ในจังหวะนั้นครับ ภรรยาก็เตรียมตัวละ เริ่มสั่งความกันละว่าจะต้องทำอะไรยังไงดูแลบ้านยังไง เธอก็เตรียมตัวเข้าคุกนะครับผมแม่งก็ดิ่งเลย ผม ผมกำลังดิ่งเลย เพราะว่าภรรยาเข้าคุกเพราะฝีมือผม ฝีมือการทำธุรกิจของผม จากผู้นำครอบครัวกลายเป็นคนทำลายครอบครัว ซึ่งมันไม่ดีเลยในฐานะคนคนหนึ่งนะครับ มีเวลาอยู่สองเดือน ตอนนั้นโชคดีมีบริษัทครับมอบโอกาสให้กับผมครับ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยพอจะมีทักษะในการประกอบธุรกิจ แล้วก็ทักษะในการสื่อสาร เขาก็มองว่าทักษะสื่อสารของผมเนี่ยมันโอเค มันยอดเยี่ยม เขาก็เลยจ้างผมนะครับ ให้เงินเดือนเนี่ยเดือนละแสนกว่าบาท ให้ไปเป็นผู้บรรยายให้กับบริษัทเขา ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนพระมาโปรดเลยนะ เงินเดือนให้สูงมากครับทุกท่าน แต่เงินเดือนเท่านั้นน่ะมันแก้ปัญหาผมไม่ได้เลย เพราะว่าภรรยาผมกำลังจะติดคุกในอีกสองเดือน ต้องการเงินทั้งหมดหกแสนนั่นคือค่าเช็คที่ผมเขียนไป เมื่อกี้ผมบอกหนี้สี่ล้านนะหนี้สี่ล้านนี่มันคือมีก้อนอื่นด้วยนะ แต่ที่ติดคุกเนี่ยคือหกแสนครับ ผมต้องการหกแสนภายในสองเดือน ซึ่งการเป็นพนักงานตอนนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้ แล้วมันก็จะดึงเวลาของผมไปหมดเลย คือมันเป็นงานที่ตอบโจทย์ไม่ได้ ทั้งๆที่รายได้สูง ก็จำใจต้องปฏิเสธไป ไม่ได้รับเงื่อนไขตรงนั้น เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็พยายามสรรหาว่ามันมีธุรกิจที่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดเรากำลังจมกำลังดิ่งถึงที่สุดแล้ว แล้วมันจะพลิกชีวิตแบบได้เงินแบบหลายแสนหลายล้านขึ้นมาได้ในในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย แล้วต้องไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะ ผมเชื่อในธุรกิจเครือข่าย อุตสาหกรรมเครือข่ายครับ เพราะว่าครอบครัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายมากันตลอดเลย แต่ผมดันทะลึ่งนอกใจไปเป็นเจ้าของกิจการอื่นเองก็ช่วยไม่ได้ครับ จนถึงวันหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งมาเล่าโอกาสทางธุรกิจให้ผมฟัง ผมก็รับฟังด้วยอารมณ์ดิ่งๆนั่นแหละ แต่ใจเนี่ยกำลังมองหาแหละนะ น้องก็บอกว่าเนี่ยพี่ผมมีโอกาสมามอบให้พี่จะเอาเปล่า มันอาจจะช่วยพี่กับภรรยาพี่ได้นะ ผมก็ไม่ลังเล ผมก็เอาดิ ถ้าเกิดมันจะช่วยได้ ฟังก่อนละกัน ทำไม่ทำอีกเรื่องนึง ผมก็ผมก็เปิดใจเลยนะ เตรียมตั้งใจรับฟังเต็มที่เลย คือแบบไม่มีอคติอะไรทั้งนั้นในหัวตอนนั้นนี่คือ กูเพิ่งปฏิเสธเงินเดือนหลักแสนไป เพราะว่าอยากจะช่วยเมีย ก็ไปได้มีโอกาสรับฟังครับ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ เฮ้ย ทุกท่านครับ มันโดนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร เป็นเนื้อหาของระบบการจ่ายเงิน เป็นสินค้า เป็นวิสัยทัศน์ เป็นพันธกิจของเขา มันเข้ามาแล้วมันโดนหมดเลย เฮ้ย ถ้าเกิดว่าที่พี่เจ้าของบริษัทคนนี้พูดมันเป็นจริงเนี่ย ผมรอด แล้วผมก็ตัดสินใจเลย ผมลุกขึ้นจับมือเลย พี่ผมทำด้วย ผมขอทำด้วย ทุกท่านครับ ผมตัดสินใจทำธุรกิจที่เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ตัวนี้เนี่ย แล้วสิ่งมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นกับชีวิตผมจริงๆ แต่ผมทำบ้าคลั่งเลยนะ คือแบบ ผมชวนคนทุกคนประชาสัมพันธ์งานนี้ออกไป ผมไปเล่าให้เพื่อนฟังโดนปฏิเสธกลับมาก็ไม่ท้อแท้ออกมาไลฟ์สดทั้งๆที่ทำไม่เป็น ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ยิง ad โฆษณาทำแม่งทุกทาง ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ในการประชาสัมพันธ์โปรเจกต์ปลดหนี้ตัวนี้ออกไป เดือนแรกผมมีรายได้จากโปรเจกต์เนี้ยสี่แสน สี่แสนบาทครับทุกคน คือมหัศจรรย์มาก คือผมรู้ว่ามันเยอะนะ มันเยอะจนแบบ แต่มันก็อยู่ในแผนงานที่เราคิดว่าก็ทำหนักขนาดนี้ทำมากขนาดนี้แม่งก็ต้องได้เท่านี้แล้ววะ เพราะบริษัทเขามีมีแผนการจ่ายที่แบบชัดเจนมาก ก็ทำตามนั้นมันก็ได้เขาก็จ่ายจริงๆ เดือนที่สองครับ ผมมีรายได้เข้าบัญชีมาอีกหนึ่งล้าน สองเดือน ผมได้เงินมาล้านกว่าบาท ใช่ครับ ภรรยาผมไม่ติดคุก ลูกผมได้กลับไปเรียน บ้านที่ผมเป็นหนี้อยู่สามสิบปี ผมปิดได้เลย วันนี้ผมทำมาห้าปี ในโปรเจกต์เดิม โปรเจกต์ปลดหนี้ ผมไม่เคยล้มเลิก ผมเจอสองเรื่องที่น่าสนใจครับทุกท่าน เรื่องที่หนึ่งคือผมชอบเงิน <laughs> เออไม่รู้ตัวเองชอบป่ะนะแต่ผมอะชอบเงินคือหลังจากปลดหนี้ได้มันมันประสบความสำเร็จในเป้าหมายไปแล้วนะครับแต่มันก็รู้สึกว่าตัวเองอะชอบเงินตัวเองยังยังอยากได้เงินยังยังชอบเงินเยอะๆอยู่นะครับแล้วอย่างที่สองครับคือวิสัยทัศน์ที่ผู้บริหารโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยท่านบอกเอาไว้ตั้งแต่วันที่ผมไม่ได้เข้าไปคุยท่านบอกว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรามันกวนใจผมมากสองเรื่องเนี้ยผมลองที่จะเกษียณตัวเองครับในห้าปีที่ผ่านมาไม่ต้องออกมาทำงานไม่ต้องออกมาไลฟ์ไม่ประชาสัมพันธ์ไม่ชวนใครผมก็ยังได้เงินยังได้เงินเยอะเยอะขนาดไหน เอาเป็นว่าทั้งครอบครัวของผมตอนนี้มีรายได้ในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมแล้วอ่ะแปดสิบกว่าล้านบาทจากโปรเจกต์ปลดหนี้จากการเริ่มต้นเพราะอยากจะปลดหนี้เท่านั้นถ้าเอามาหารกันห้าปีแม่งก็ตกอยู่ประมาณเดือนละล้านกว่าบาทแต่จริงๆมันไม่ใช่เดือนละล้านแบบทุกเดือนนะบางเดือนมันก็สองล้านบางเดือนก็ตกลงมา เจ็ดแสน บางเดือนก็ หกแสน บางเดือน เก้าแสน บางเดือนสองล้านกว่าบางเดือนล้านกว่าบาทแต่มันเฉลี่ยแล้วเนี่ยในห้าปีเนี่ยมันเฉลี่ยได้เดือนละล้านอ่ะมันรวมแล้วมันแปดสิบกว่าล้านบาท ชีวิตความเป็นอยู่คือไม่ต้องพูดถึงครับมันมันดีขึ้นหมดเลยบ้านหลังเก่าเราก็เป็นทรัพย์สินของเราผมก็มาซื้อที่ใหม่แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ทุกอย่างที่มันเคยฝันเอาไว้อะรถในฝันบ้านในฝันชีวิตในฝันทุกอย่างได้รับหมดเลยเริ่มต้นจากโปรเจกต์ปลดหนี้แต่ก็อย่างว่าแหละพอได้ลองเกษียณดูแล้วอีสองอย่างนี้ก็ยังกวนใจผมอยู่ครับทำให้วันนี้เนี่ยผมยังอยากจะได้มามอบโอกาสอยากจะมาประชาสัมพันธ์อยากจะมาพูดคุยกับคนที่กำลังมองหาโอกาสแบบเดียวกันกับที่ผมเคยเป็นหรือมีภาระที่ตัวเองจะต้องเคลียร์ให้ได้แบบที่ผมเคยเป็นผมรู้ว่ามันเหนื่อยหนักหนาสำหรับหลายๆคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับผมรู้ว่ามันอาจจะฝืนใจอาจจะแบบมีอคติ ไม่เข้าใจในธุรกิจเหล่านี้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรผมอยากจะให้ตัวผมเองเป็นหนึ่งในหลักฐานความสำเร็จการออกมาทำของผมอีกครั้งหนึ่งหลังจากเกษียณไปแล้วในครั้งนี้ทำให้ผมได้เงินเพิ่มขึ้นรวมถึงทำให้อีกอย่างหนึ่งที่กวนใจคือพันธสัญญาที่บอกว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรามันก็ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยคืออยากจะให้หลายๆคนได้เจอชีวิตแบบเดียวกับผมเพราะฉะนั้นครับท้ายคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าตอนนี้ผมกลับออกมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการให้ข้อมูลแล้วก็เป็นหมุดหมายความสำเร็จนะครับเป็นตัวอย่างความสำเร็จว่าธุรกิจนี้ให้เงินคุณได้จริงถูกกฎหมายจริงผมจ่ายภาษีเต็มทุกบาททุกสตางค์จริงผมออกมาโพสต์ Facebook ผมมีช่อง YouTube ผมมีอะไรของผมทุกอย่างโดยที่ไม่มีหน่วยงานราชการอะไรจะมามาทำอะไรผมได้เพราะผมอยู่ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ปลดหนี้ที่ผมกำลังนำเสนออยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางออกของทุกท่านได้ครับหากว่าตอนนี้ทุกท่านฟังดูแล้วมันน่าสนใจท่านมีอยู่สามช้อยหลักๆครับทางที่หนึ่งครับตัดสินใจเข้ามาร่วมในกิจการโปรเจกต์ปลดหนี้เริ่มเลยลุยเลยใครที่ใจนักเลงนะฮะ <laughs> ก็เอาวะลุยเลย ตัดสินใจเลยครับ เข้ามาร่วมกัน เดี๋ยวพวกเราช่วยในเรื่องการทำงานในเรื่องการการสื่อสารในเรื่องของบทเรียนต่างๆ ในเรื่องการพัฒนาตัวเองรวมถึง การทำงานพื้นฐานด้วยนะครับ ทางเลือกที่สองครับ เราจะมีการบรรยายในการมอบข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบริษัทสินค้าระบบโน่นนั่นนี่การช่วยเหลือทุกๆอย่าง ทุกวันจากคนที่มีเป้าหมายความฝันแบบเดียวกับทุกท่าน แล้วก็ร่วมอยู่ในเส้นทางปลดหนี้ ผมช่วยคนปลดหนี้มาได้ สองหมื่น กว่าคน และ สองหมื่น กว่าท่านตรงนี้เขาก็จะมีทีมครับที่มุ่งมั่นช่วยเหลือด้วยอีเรื่องสองเรื่องกวนใจแบบเดียวกันนั่นแหละ คือชอบเงินแล้วก็อีความสำเร็จของคุณคืองานของเราเนี่ย ทุกคนก็จะมีทีมในการบรรยายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟังคลิปนี้จบนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมรับฟังการบรรยายของผู้นำเหล่านั้น คนประสบความสำเร็จเหล่านั้นได้ทุกวัน มีให้ทุกวันเลยครับ ลองติดต่อไปหาคนที่มอบคลิปนี้ให้กับท่านนะครับ ว่ามีบรรยายวันไหนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมซะ เปิดใจให้กว้างนะครับ เคลียร์เคลียร์คำถามทุกคำถามที่อยู่ในหัวตัวเองให้ได้ ท่านอาจจะเจอทางรอดแบบเดียวที่ผมเจอ หรือ choice ที่สามครับ ทุกวันอังคารครับ ผมมีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งชื่อว่าองค์กร The Master ในองค์กรนี้เนี่ยผมตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะครับ ร่วมกับผู้สำเร็จที่ปลดหนี้ได้มาแล้วมากมายเนี่ย เราตั้งองค์กร The Master ขึ้นมาครับ แบบที่ท่านเห็นโลโก้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งองค์กรนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นการช่วยเหลือให้คนที่มีเป้าหมายความฝันแบบเดียวกัน ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง มีเส้นทางที่ถูกต้อง มี จี พี เอส ที่ถูกต้องครับในการเข้าร่วมเส้นทางปลดหนี้ ผมจะมีการมาพบเจอทุกๆท่านนะครับ ทุกคืนวันอังคารเวลา สองทุ่ม ในห้องซูมของ The Master นะครับ ก็ถ้าเกิดฟังดูแล้ว choice ที่หนึ่งก็ยังไม่อยากตัดสินใจ choice ที่สองรับฟังข้อมูลไม่อยากรอวันอังคารจัดเลยครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้ตรงกับวันอังคารพอดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะฟังผมพูดแบบตัวเป็นๆเลย ก็ในซูมของเรานะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปรับฟังได้ ผมจะมาให้ข้อมูลครับ ก็จะมีผู้สำเร็จหลายๆคนนะ เขาก็จะเตรียมเรื่องราวของเขาที่จะมามอบเป็นทางรอดให้กับทุกคน รวมถึงผมด้วยที่จะมามอบข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทสินค้า ระบบการจ่ายเงินที่จะเอาไปปลดหนี้ให้กับทุกท่าน รวมถึงวิธีการทำงานต่างๆด้วยก็อยากจะให้เป็นช่องทางหนึ่งครับ คุณอาจจะปฏิเสธงานแบบนี้ หรืออุตสาหกรรมแบบนี้มาตลอดชีวิต เพราะไม่เข้าใจหรือว่ามันมีบริษัทหลอกลวงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย อันนี้ผมต้องยอมรับก่อนว่ามันจริงนะครับ แต่ในความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งที่ทุกท่านปฏิเสธไม่ได้คือ ถ้าเกิดวันนี้เราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิม ทำงานแบบเดิม มีแนวความคิดและทัศนคติแบบเดิม แต่ท่านคาดหวังว่าจะมีทางรอดแบบใหม่ มีฐานะการเงินแบบใหม่ มีชีวิตแบบใหม่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ การทำแบบเดิมท่านจะได้แบบเดิม ถ้าแบบเดิมทำให้ท่านเป็นหนี้และประสบปัญหา วันนี้ท่านอาจจะต้องฝืนก้าวข้ามความกลัวความไม่เข้าใจอคติทั้งหมด แล้วก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวท่านเองด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าเราจะเจอกันในลักษณะไหน ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจเป็นนักธุรกิจเลย เข้ามาร่วมโปรเจกต์ปลดหนี้ก็ได้เจอผมในห้อง The Master แน่นอน หรือท่านตัดสินใจเข้าร่วมรับฟังข้อมูลรายละเอียดของเนื้อหางานของเราในโปรเจกต์ปลดหนี้กับผู้นำท่านไหนในทีมไหนก็ตามแต่ก็มีโอกาสเจอกันแน่นอน หรือเอาสดๆเลยครับ คืนวันอังคาร สองทุ่ม เจอกันในห้องซูมนะครับ ผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโปรเจกต์ปลดหนี้นี้ให้ทุกท่านอย่างละเอียดที่สุด ให้มันเป็นทางรอดให้กับครอบครัวนะครับ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าโปรเจกต์ปลดหนี้นี้จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จและได้ใช้ชีวิตอิสระแบบที่ผมได้รับครอบครัวผมได้รับ ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีนะครับ พบกันในห้องซูม The Master ครับผม ผมยศจันทเสวีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ